โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เป็นโรงเรียนที่ตั้งโดยตำรวจตระเวนชายแดนในท้องถิ่นทุรกันดารและห่างไกลคมนาคม ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นโรงเรียนชนบทที่ตั้งอยู่บนสันเขา จึงมีพื้นที่กว้างขวางและเหมาะสมกับกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีรับสั่งกับอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ นายเสงี่ยม มาหมื่นไวย ให้มีการจัดการเรียนรู้และดำเนินกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เมื่อวันที่ 7มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในพื้นที่ทุรกันดารทั่วประเทศ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคมีนบุรีอนุสรณ์ หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน มีที่ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ บ้านบางเตา ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแห่งนี้ มีกิจกรรมที่มุ่งเน้นการพัฒนาความรับผิดชอบและสร้างเสริมความรู้ความสามารถของนักเรียนในหลาย ๆ ด้าน ช่วยให้เด็กได้เรียนรู้และมีทักษะในการทำงานร่วมกัน ฝึกการวางแผน ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ และแก้ไขปัญหา โดยให้ความสำคัญกับการเรียนรู้การทำงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดการพัฒนาชุมชนในสังคม
สวัสดีค่ะ ดาบตำรวจหญิงยุพดีแนมใส เป็นครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมส่งเสริมสหกรณ์นักเรียนค่ะ กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประกอบด้วย สี่ กิจกรรมค่ะ
เราเหนื่อยแล้วว่าเราหิวน้ำ เราก็หิวขนม งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อขนมที่สหกรณ์กันเถอะ
การดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนจะเชื่อมโยงกันเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง กิจกรรมร้านค้าสหกรณ์ ฝึกทักษะในการเลือกสินค้า ซื้อสินค้า ขายสินค้า และการบันทึกบัญชีอย่างง่ายๆ ฝึกให้มีส่วนร่วมในการทำงานอย่างมีระบบและแบบแผน
โบนัสโบนัสวันนี้ไปเราเก็บไข่ไม่ใช่เหรอเราไปเล่าไก่กันเถอะอ๋อใช่ใช่ใช่ถ้างั้นเราไปเล่าไก่กันเถอะ
กิจกรรมส่งเสริมการเกษตรและอาชีพ ฝึกฝนให้รู้จักการทำการเกษตร การวางแผนการผลิต การทำงานร่วมกัน ผลผลิตที่ได้จะส่งขายที่ร้านสหกรณ์ และนำไปประกอบอาหารผ่านโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน กิจกรรมออมทรัพย์ ฝึกฝนให้รู้จักการออมเงินในระหว่างเป็นนักเรียน ฝึกให้มีนิสัยประหยัดและรู้จักการอดออม กิจกรรมการศึกษาและสวัสดิการ ฝึกให้รู้จักแบ่งปันกัน มีส่วนร่วมในการทำงาน ฝึกระเบียบวินัยในการควบคุมกันเอง กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนทั้งสี่กิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการเป็นตัวช่วยในการส่งเสริมคุณธรรมและคุณค่าของนักเรียน ฝึกฝนตนเองให้มีความรับผิดชอบและการทำงานร่วมกัน สหกรณ์นักเรียนจึงเป็นกิจกรรมที่เป็นที่ยอมรับและเป็นที่นับถือในชุมชนของโรงเรียนและท้องถิ่น
เรียนดี ประพฤติดี
มีพลานามัย
ใส่ใจสิ่งแวดล้อม
น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคมีนบุรีอนุสรณ์หนึ่ง
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคมีนบุรีอนุสรณ์หนึ่ง
เรารักสหกรณ์เย้
เรารักสหกรณ์